ก็แปลกว่าอัศจรรย์นะครูบาศรีวิชัยเหมือนกับภาพยี่สิบกุมภาแล้วครูบาเกิดยี่สิบกุมภา
อืม
แล้วมันอะไร
ถ้าตอนนั้น มีการสร้างทาง ขึ้นดอยสุเทพเนาะ แต่ทุกคนก็อยาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะครูบาหลังจากสร้างทางขึ้นดอยสุเทพท่านก็โดนอธิกรณ์ ท่านได้กล่าวว่าตราบใดน้ำแม่ปิงไม่ไหลย้อนขึ้นกูจะไม่เหยียบแผ่นดินเชียงใหม่
เขาโดนอะไรนะ
แจ้งครูบาโดนจับหลายครั้งหรอกครูบาศรีวิชัยนะ
เอา
โดนจับไปถึงกรุงเทพกูหรอก
ทำร้ายป่าอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เออตัดไม้ทำในป่าซ่องสูงผู้คน
อ๋อ
อืม
สร้างทางดอยสุเทพเนี่ยโดนจับหรอก
อืม
อ๋อครูบาเป็นคนสร้างใช่ไหมคะ
ก็สร้างทางขึ้นดอยสุเทพอ่ะ
มันไม่ใช่ใกล้นะนะ
เออไม่ใช้เงินรัฐบาลแม้แต่บาทนึง
โอ้โห
หลังสร้างเสร็จก็โดนจับ ครูบาโดนครูบาอภิชัยขาวปีที่นุ่งขาวนะไม่ใช่แม่ชีนะเป็นพระนะโดนจับสึกอีกพอเป็นมือขวาครูบาศรีวิชัย
อ๋อ
โดนจับสึกที่วัดศรีโสดา
อือหือ
ก็เลย บันน้ำไม่ปิงไม่ลอยไหลย้อนขึ้นไม่เหยียบแผ่นดินเชียงใหม่
ไม่มา
บังเอิญปีนั้นรัฐบาลสร้างเขื่อนภูมิพล
อ๋อ
ฟังพอละ ครูบามาเกิดปีนั้น ครูบาบุญชุ่มมาเกิดปีนั้น
อืม
คนเหนือเลยว่าครูบากลับมาเกิด
สร้างเขื่อนแล้วแม่น้ำก็จะไหลย้อนละ
ไหลขึ้น
เออ
ที่เขื่อน
ครับผม
ที่ท่วมดอยเต่าอะลูกเอ้ย
โอ้
ชัดเจนเลย
ขนลุกแล้ว
คนเลยเรียกครูบาครูบาด้วยเหตุอันหนึ่ง
ชัดเจน บารมี กลับมา
แล้วบังเอิญรูปปั้นที่เชิงดอยสุเทพเนี่ย มีใครไม่รู้ไปจ้าง ไม่เหมือนครูบานะ เหมือนฝรั่งนะ พอไปจ้างอาจารย์ศิลป์พีระศรี ซึ่งเป็นชาวเยอรมัน ปั้นออกมาก็เหมือนมันนะเนาะ จ้างเรียบร้อยโคนนั้นหายสาบสูญไปไหนไม่รู้
อ้าว
คนเชียงใหม่ก็เลยขอศูนย์ศรีประกาศนะ ซึ่งเป็นสสคนแรกของเชียงใหม่ อยากได้ ได้รวบรวมเงินกันได้แปดหมื่นกันสมัยโอ้แปดหมื่นมันเป็นแปดล้านมาเดียวนะเนาะ
อืม
เพราะรูปปั้นรูปนั้นมันจะแพงที่สุดนั่นแหละ ไม่มีใครปั้นเหมือนสมัยนี้
อืม
ก็เลย ไป ไปตะเวนเสาะหาช่างมันไม่มีใครมันนอกจากอาจารย์ศิลป์พีระศรีเท่านั้นนะที่ปั้นรูปเหมือนได้
อืม
ระดับเจ้าฟ้าหนูถึงจะปั้นได้ คนธรรมดาวัดไหนปั้นไม่ได้หรอก
อืม
เพราะพระธรรมดาปั้นไม่ได้ เพราะเงินไม่มี
อืม
ก็เลยเก็บได้ ไปเจออาจารย์ศิลป์พีระศรีปั้นไว้เรียบร้อยก็เลยเอาเงินเนี่ยถ่ายมา
อืม
บังเอิญก็เฮครูบาศรีวิชัยกลับมา ปีศูนย์แปดพอดี น้ำไหลขึ้น
อ๋อ
สามเหตุการณ์
ใช่แล้วล่ะ ไม่แปลกใจแล้วล่ะ
มันเลยมีอะไรเลยแปลกๆๆกัน
อดีตชาติกับชาติมาเกิด
บางคนก็เลยเชื่อแบบนี้ถ้าสมัยก่อนครูบาผอมมันเหมือนเขาอะ
อืม
กูเลยพยายามอธิษฐานให้อ้วนกูกลัวเพราะเราไม่อยากกระทบอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ถ้ารูปเก่าๆพี่ซีพอเห็น รูปใครรูปใคร
มียังมีอยู่เลยค่ะ
มีมีบนกุฏิ
จะได้มาประกอบในการ
ใส่ภาพอะนะ
ว่าอดีตรูปร่างยังไงหน้าตาบุคลิกเป็นยังไง
คนละเรื่องเลยครับตอนนี้
อืมก็ตอนที่เจอครูบาครั้งแรกครูบาก็ยังไม่อ้วนอย่างนี้นะ ยัง ซอฟๆอยู่อะ มาเจอเที่ยวหลังแก้มป่อง
ไปนั่งกาดขายของถึงอำเภอหางดง ขายพริกหนุ่มขายผักกาด ก็ไม่ได้ขายแบบคนขายทั่วไปเข้าใจพี่ คือเก็บของในสวนตัวเองไม่ได้สวยได้งามอะไรหรอก ต้องอาศัยที่ต้องไปเช้าๆเพราะเขามองไม่เห็นชัด ถ้าไปสายไม่ได้ขายเพราะผักกูไม่สวย เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ช่างคิดช่างทำ
อืมเป็นคนไม่ใช่ฉลาดเกมโกงนะมันแต่ผักเราก็ปลอดสารพิษแทน
อืม
อืมอืมผักเราดีแต่ไม่สวย เนาะ ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ปลูกตามยถากรรม
มันก็เหมือนกระแด้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเหลืองเหลืองบ้างเนี่ยทั้งทั้งก็ของใหม่หมดนะไม่ใช่ของเก่าไม่เคยเอาของไม่ดีให้คนอื่น
อืม
เพียงแต่
บังเอิญเราก็ไปนั่งใกล้กับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อตีบตอนนี้มันก็ยังมีฐานะมันดี แล้วเอ๊ะมันรวยได้เออมันโกงโกงเป่งมันถึงรวย มันเอาฟักเขียวไปขายนำไปตอนเช้าฟักมันหนุ่มนะพี่สีไฟ
อ่อนเขียวอ่อน
มันทำให้เขียวกูว่ามัน มันจะให้เขียวยังไงวะ มันก็เอาใบตำลึงกับใบ มา มาขยำมาตำลึงมาเรดฟักโคตรมาซื้อก็โอ้ยฟักนี่เขียวแน่เอาไปเก่ง กูว่าแง่นี่
พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ที่บ้านเนี่ยมะนาวอะ มะนาวแป้นนะลูกมันยังไม่แก่ เก็บใส่กระด้งร่อน แล้วไปตากแดดตากแดดแล้วมันร่อนมันก็เกลี้ยงใช่ไหมแล้วมันก็เหมือนน้ำใช่ไหมเอาไปขายอะ
แน่ไม่
มะนาวอ่อน
เออครูบาทำไม่ได้ครูบาเห็นยายตีบคนนี้โหมาโกงกันถึงขั้นแบบนี้แม้แต่ฟักเขียวนะเออ มาเออทีนี้มาเขาเอามาปางไปขายอีกเนาะอันไปเช้าๆ แล้วไปเมื่อไหร่ก็ได้เจอมันทุกทีกูไม่ชอบมันเทวดาดลให้กูได้นั่งใกล้มันทุกครั้งเลยกูก็ไปดูวิธีมันกูไม่ทำแบบมันกูจะไม่ทำแบบมันครั้งหนึ่งมาเอามาปางไปขายช่วงสงกรานต์เนาะ มันไปเช้า เขาถามว่า ป้านี่มะปรางหวานมะปรางเปรี้ยว อ๋อหวานจ้าเนาะ คนซื้อก็เหมือนเทวดาไม่รู้อ๋อหวานไม่อยากได้อยากได้มะปรางเปรี้ยวเนาะ ไม่ได้ขายสักคำเพราะมันโกหกพนก
อืม
แหมคนมาแถมแล้วมาถามป้ามะปางหวานหรือมะปางเปรี้ยว จะว่าหวานก็กลัวเขาไม่ซื้อมันกินอ๋อมะปางเปรี้ยวอ๋ออยากได้มะปางหวาน คนนั้นก็มาซื้อคนที่สามมาอีก ป้ามะปางหวานหรือมะปางเปรี้ยว
อืม
มันตอบเป็นภาษาเหนือกำปออีหรอ กำปอนี่ว่าพอเหมาะพอดีหวานหวานส้มส้มเนี่ยหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อ อมเปรี้ยวอมหวานเนี่ย
อีนั้น บอกอยากได้มะปรางหวานเลยไม่ได้ขายว่าอ๋อมันมุสาอย่างนี้มันมันจะเอา มันก็ได้ธรรมะมันไปที่ไหนมันเจอธรรมะ
บาปกรรม อืม
แล้วไป ยิ่งบางครั้งไปกับย่าเนาะย่าก็แก่แล้วก็หาบไปให้หาบของไปให้ ย่าไปเออ บางครั้งต้มถั่วแดงถั่วดำไปขาย อืม
อืม
อยู่เก่ามันก็โจรเนาะมันคนโจรดูแล้วมันก็ไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
แต่กล้าเอ้ยถ้วยถาดที่ใส่มันก็เนาะ ถ้าพูดถึงน่ากินไม่น่ากินหรอก
อืม อ่า
มันก็เหมือนดูเก้งเลย บาปซ้ำดำพลอยอยู่ตลอดอะ แล้วมันมีคนที่อยู่ใกล้ตลาดอะมันไม่เต็มหรอก น้ำลายมันจะย้อย แล้วมันชอบมานั่ง ที่ตะกร้า กระบุงอย่างนั้นแล้วมาเก็บ กินน่ะไล่ก็ไม่ปล่อยแล้วใครจะไปซื้อของเราอีกไม่ได้ขาย มันเป็นยังไงไม่รู้
น้ำลายย้อย
ตอนนี้มันก็ยังมีอยู่นะ ชื่อไอ้วิกกูยังจำมันได้วันนั้นกูเจอมันกูยังให้มันสองร้อยอยู่ มันก็รวยนะไม่ใช่ไม่รวยนะ
เฟอะฟะไปนั่งดูภาพออกมาลูกมา วันน้ำลายย้อย
แล้วของร้านอื่นมันก็ไม่ไปนั่งอะตะกร้ากับบุงเปียดของคนอื่นมันก็ไม่นั่งมันนั่งซื้อของเราเนี่ย เราอุตส่าห์โจรหนึ่งโจรสองไม่มีใครซื้ออีกไม่ได้ขายของอีก อ๋อไปไหนลูกให้ท่อง คำสวดได้เพราะเพราะกลัวผี ที่สวดมนต์ได้นะ
อ๋อ
เดินทางมาตลาดมันไกลลูกบ้านนอกต้องเดินมาป่าไม้ป่ากล้วยป่านี่มันน่าเหมือนหนังผีสมัยเก่า ต้องท่องนิติปิโสมา
อ๋อ
ให้อุ่นใจอ่ะ
สวดมนต์ได้ประกลัวผี
อืม ทีหลังมันก็เริ่มมีการรับจ้างครูบาก็เลยไปรับจ้างก่อสร้าง ที่หมู่บ้านเคหะหนองหอยรัฐบาลมาสร้างเคหะยุคแรก เขาก็ตื่นกันกูก็มาได้วันสิบห้าบาท
อืม อืม
ดีใจจะเริ่มรับมีเงิน
ใช่สมัยนู้นเองประมาณเนี้ยเนาะวันสิบห้า
เริ่มรับจ้าง เขาก็สงสารเราเขาให้เรามีหน้าที่ตอก ตอกหลัก ที่เป็นไม้ไผ่ลวกแดง
อืม
มาเอามือไปทะเลที่นั่นยังเป็นรอยแผลเป็น โดนไม้ไผ่
โอ้ย
บัก
อืม
อยู่ได้ไม่ทำได้ไม่กี่วัน มันแม้อยากมาในเมือง ต้องขึ้นรถมา ก็เลยไปรับจ้างเฝ้าเล้าไก่ฟาร์มไก่เขา
เอาอีกแล้ว
อืม เพราะความ อยากได้เงิน ใจหนึ่งก็ เหลียวมองอย่างมอง เราก็จนก็ไม่มีอะไรเราก็ต้องออกบ้าน แต่มันใกล้กันแค่นั้น เอารถถีบไป แต่เขาต้องไปนอนนะ ต้องไปนอน
อืม
ฟาร์มไก่เขาจะมี เขาลือผีเยอะอะรวยมันเป็นสวนล้างอ่ะมีหอผีศาลเจ้าอ่ะ กูจะนอนยังไงวะ บังเอิญเดินไปเดินมาไปเจอหนังสือพิมพ์ไทยนิว หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น คำไหว้บูชาครูบาศรีวิชัยบารมีเก้าชั้น
อืม
ก็เลยเอามาท่อง สาธุสาธุพระปัญญาบารมีสามสิบทัศสาธุพระปัญญาบารมีวัดเวทล้อมวิริยะบารมีอ้อมระวังดีศีลบารมีบังหอกดาบเมตตาบารมีพระแพทย์ทั้งปืนตานะบารมีให้เป็นผืนตั้งต่อ อุเบกขาบารมีให้ก่อเป็นเวียงสัจจะบารมีเวทระวังดีเป็นไม้ใต้ขันติบารมีกายเป็นหอกเป็นดาบบังหน้าไม้และปืนไฟอธิฐานะบารมีพันดาบไปทุกแห่งแข็งแข็งแห้งแห้งภาพฝูงหมู่มารผีสางไพ่เพศทุกทวีปปบปีบปบถีบปังไปหนี มันขึ้นใจมันดีใจปราบผีได้ ในท้องจนถึงปัจจุบันเออ นั่นได้บารมีเก้าชั้นที่คำไว้ที่ว่าของครูบาศรีวิชัย
อืม อืม
โอ้ไก่ก็หมดดูเก่งอยู่ครูบานี่จะรังแกสัตว์ไม่ได้เลย
อืม
อืม
ครูบาไปอยู่ปุ๊บนะไก่เขาตายเป็นเรา อืมอืม
ไก่ก็ตายไปแล้ว
อืมเขาก็ว่าเป็นเพราะอะไรเขาก็เชื่อเรื่องผีอีก
เอาอีกแล้ว
อืมว่าเป็นเพราะ เอาเด็กคนนี้มาอ่ะอืม
ไก่ตายอีก
ไก่ตาย ไก่ตายถ้าตัวไหนตายมันก็ให้เราเอาไปขายให้คนที่ทำอาหารเนี่ย กูก็กลัวเชื้อโรคติดเขาอีก ต้องไปบอกเขาว่า อืมเพิ่ง มีเด็กเขาทำให้อ่ะมันมันซอกตายก็เลยพูดมันสะดุ้งก็ว่าไปโมสามันก็สอนเราไป
ชอบตายจะดู
อืม ทีนี้มาเอาให้เอาไก่ชั่งกิโลเลย มันครูบาก็ไม่รู้เนาะแล้วก็ เอาไปด้านหลังมันก็ตบหัวเรา เอาไปด้านหน้าหรอกเพราะถ้าถ้าชั่งกิโลเลยถ้าเอามาด้านหลังนี่มันจะเบาถ้าไปด้านหน้านี่ตากิโลมันจะได้เยอะ
อ๋อให้มันทิ้งตัว
อืมอืมกูเลยจำเอ๊ะถ้ากูอยู่ต่อไปตากูเล่แน่แกะแน่บอดแน่เพราะกูไปโกงตากิโลเขา
อืม
ก็เลยขอลาออกเลยกูทำได้แค่ยี่สิบแปดวัน
อืม คนใจบุญ
อืม
อืม
ธรรมะแท้ๆแล้วความ
ไม่ได้เงินก็ไม่เอาไม่ได้เงินก็ไม่เอา แต่มันก็เอาเงินให้สมัยนั้น เจ็ดร้อยแปดร้อยเนาะ